สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องอาริสนะคะ วันนี้นะคะอาริสจะพามาเล่นเกมโป๊กเกอร์นะคะที่ห้อง ไอ ที พี นะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีทุนอยู่ สองพัน บาทนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะปรับ bet หมุนกันที่ สิบเอ็ด บาทนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะเรามาหมุนกันเลยนะคะ เสียงดังไปไหมอ่ะทุกคนค่ะ โอ้เจ็ดบาทนะคะ น่าจะหมุนอัตโนมัติดีกว่านะคะ ทุกคนค่ะ ยี่สิบห้ารอบก่อนนะคะ ได้ไหม ได้ไหมเนี่ยทุกคนค่ะ เว็บยูฟ่าหกแปดเก้านะคะ สมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำนะคะ หนึ่งบาทก็สมัครได้นะคะ ไม่ต้องทำ turn ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โห ทุกคนคะ เราได้อะไรอ่ะสิบบาทอ่ะไม่ได้แล้ว โอ้โห สี่สิบสองบาทค่ะทุกคนค่ะ เล่นกับเว็บเรานะคะ ทุกคนค่ะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ผ่านเอเจนต์นะคะ ทุกคนค่ะ สิบบาทนะคะ ได้ไหม สิบสามบาทนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โห แปดบาทนะคะ ตอนนี้ยังไงก็คือขาดทุนอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โห ไม่เห็นแตกเลยเนาะ ทุกคนค่ะ สมัครกับเว็บเรานะคะ ได้สิทธิ์คุ้มครองโควิดด้วยนะคะ สูงสุดถึง หนึ่งแสนบาทนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โห สุดคุ้มมากเลยนะคะ และอีกอย่างนะคะ ฝากกับเว็บเรานะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ รับชุดคุ้มครองโควิดนะคะ ฟรีทันทีนะคะ หนึ่งชุดนะคะ ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้โห อะไรจะคุ้มขนาดนั้นคะทุกคน อย่าลืมนะคะ แอดไลน์กันมานะคะ แอดยูฟ่าหกแปดเก้าเอสนะคะ มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ อ้าวว้าวว้าว ทุกคนค่ะ เราไม่เห็นได้กำไรเลยอ่ะ ได้อีกไหมเนี่ย เงี้ยว ทุกคนค่ะ เราไม่หมุนอัตโนมัติละ ว้าวทุกคนคะ big win สองร้อยห้าสิบนะคะทุกคนค่ะอือหือเดี๋ยวเราจะเพิ่ม bet เป็นยี่สิบสองบาทนะคะ ได้ไหม โอ้ยไม่ได้นะคะ โอ้ไม่ได้นะคะ โอ้ไม่ได้นะคะทุกคนค่ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนรอบหน้าเอาใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์กันมานะ สวัสดีค่ะ